มื้อนี้สิขายของห้าง กระป๋องสีมาทาสีอุโบสถ ให้กับพ่อใหญ่แหลม กระป๋องสี มาทาโบสถ์ เต็มอาญะสินเลย
จำได้เจ้าไป
ทางนี้ก็มัดคาน
ไม่เล็กเราเสียดมัดลวดไหม
โอ้ย ของแท้
โอ้ย
เอาเดียว
ไม่เล็กแล้วอยู่วัดตัวกบินบุรี
โอ้ย ตะกี้มันก็
สอบผมบ่ ไม่เล็กไปเฮ็ดอะ ได้หมด
คิดแต่ว่ามันหน่อยโพดพุ่นแล้วงาน
ได้ยากอยู่ ไม่เล็กก็ว่าพี่คนยากมันกัน
มันรัดโลด
มันถอดอะไร
มัดแม่นฮ้อนแฮง
งานลงครัว เอ้า ฮ้อนบ่ พัดลมเลย
ถอดหมวกกัน โอ้ย ฮ้อนน้ำหมวกห้าม
โอ้ย เย็นช่วยได้ติ
ช่วยรถมัน
นี่จะไปใส่มันน้ำหมวกมันฮ้อนอยู่ห้อง
มัดเหมือนของผมยังเด้งมาห้อยไว้แต่ว่ามันก็คือคน
เอาออกก็หัวหน้า
เล็กบอกนะ คือขนาดเขาเก็บออกนี่คืออยู่
แต่ว่า 20 บ่ เอาไปเลยไงแหลม หมอนก็ได้
ห้องรถแฮ
โอ้ย เอาไปเลย มันหก
ไปทางสีแห้งมัน
เขาบ่ได้มัดน้ำก้นกันมาก
มัดได้ใหญ่มัดเดียว เจ้ายังมัดอยู่ที่เจ้าก็มัดสอง
มันยาวดิ มันยาว ส้มกันก็ได้ได้
เป็นไงล่ะ ตั้งมาได้ที่ทำไมถึง 20 เส้นมาท่านว่า ไม่ใช่อวดว่า
โอ้ย 20 เส้น 20 เส้นมัน
ตัวเข้มหนึ่งอะมัน 20 เส้น
นี่ โอ้
เรียนอยู่เส้นมันดี
โอ้
30
เอาพญาโอดแล้วเป็นมาตรฐานโลกเลย
กี่หลายทำไมวัน
เลข 2 กับเลข 2 เต็มเด้เนี่ย
มันหนาดีนะ พอเสีย
เลขเส้นเนี่ย
เต็มเนาะ เพราะมันเลข 2 น้อยเนาะ
เลขเส้นกับเลข 2 เต็ม แข็งขนาด
ปวดไทยทั้งที่เลย มัดแบบนี้หรอ
โรเบิร์ต
มานี่ มานี่สิบอก มาเบิ่งก่อนนี่สิบอกมัน
เปิดพุทธมัดอยู่หลายกว่าจะว่ากู
แยกเอาได้ บ่จนทางกันเลย
เสื่องไส้ เสื่องไส้
ทางขึ้นที่นั่นกันได้ก็ได้
แกออกแล้ว แกออกแล้ว
โอ้นี่ติไงไม้อันที่เป็นเฮ็ดอันดินไว้
ครับ
โอ
เออ
้
ปูน ถ้าทั้งพุ่นละทั้งดินพุ่นละ ทั้งนี้พอดีแล้วเนื้อปูนได้นี่
โอ้ วางอัน วางไว้เมียได้เล่นบ่
แต่ซุ้มเงาเดียว
นี่เพิ่นตอกเป็กไว้แล้ว ตอกเป็ดเฮ็ดอัน เนี่ยดินที่เอามาใส่ นี่แหละกันดิน กันดินได้อยู่ประมาณนี้ จากพื้นขึ้นมาฮอดซะนี่ ต้องเอาไมคโครจากข้างใต้ขึ้นมา เอาไมคโครจกขึ้นมาใส่ ทางนี้คือกันเนี่ย บางทางนี้ โอ้ เอากันน้ำพอยังมีไหม ให้เบิ่งก่อน ท่อพักน้ำ เสีย โอ้ มันงอลงนี่แหละเขาสิจังใดเนาะ นี่กัน มันพังบ่นี่ เฮ้ยไหม เอาซ้ำนี่บ่เฮ้ยนี่ เฮ้ยเอาน้ำให้ เฮาให้น้ำมันไหลลงไปหนัง เฮาให้น้ำซุมนี่ไหลลงนี่ไปหนัง มันจังสิบ่ไปพังพุ่นไหม เออ โอ้ ในทอ ขี้ดินขี้ดอนเขามาอันแน่แล้ว เนี่ย ท่อพัก เฮ็ดให้น้ำมันไหลลงเลย เนี่ยน้ำมันไหลในวัดเข้ามาเนี่ยมันไหลมันล้นเข้าลงนี่เลยมันไหลลงเขื่อนเลย เพราะว่าน้ำมันสิไปใส่กำแพงนี่กันน้ำมันล้นไปทางพุ่น นี่ที่กำแพงทั้งหลายทั้งปวงมันพัง ให้น้ำมันไหลลงนี่แหละ ให้มันน้ำมันล้นแถวพื้นที่แถวนี้มันไหลลงนี่บุด สอดออกเขื่อนเลย เอาติดเชิงไส้อันสุดท้ายแล้วสองแผ่นสุดท้าย
พอแล้ว อาจารย์แล้ว อาจารย์แล้ว
ลงครัวเบิ่งทางหลังก็งามแล้วบัดนี้ มาตรฐานแล้ว
ตัวสั่นบ่ถึงเลยเนาะ ถึงเลย
ถึงอยู่แต่ว่าเกี่ยวบ่มี
เดี๋ยวมัน
อืม
ตัวห้านี่แล้วมันบ่ดี
บ่อนคมแห้งโพดติ
มันบ่ทันได้คมซ้ำพระอาจารย์
ติ เปิด แสดงว่าความรุนแรงเติบ ขึ้นไม้ค้ำรุดเนาะ
จับ หลังคาไปมันแบบนั้นละตรงนี้
เออ อืม แต่สั้นห้องเลย เป็นคนที่เอามันเป็นแบบ
บ่ อย่าแล้ว
อันไหนก็พ่อทำเอา
โฟงมาพี่ตัวนี้ ดอกมันลุยบ่
พวกนี้คือราชการ ว่าตัว จะครูไหม
เฮ็ดอยู่เด้อล่ะ อ๋อ กำลังเสร็จแล้ว
ตำรวจขึ้นมาแต่เท่าเดียว ขึ้นมาสั่นเอาสองเส้นใต้
ว่าจะกลาง
ปีนบุกปีนทางไหน
นั่งเจ้า เออ นั่น
ว่าให้ได้ออกทีวีทั้งหมู่จะเสีย
<laughs>
ยามใดบ่ได้ออกจักเทื่อ บ่ถึงมื้อได้ออก
ที่
นี่แต่ของนี่เอง
อยู่มาเวียงออกโทรทัศน์ติ
เบิ่งบ่เห็นเจ้าของจักเทื่อ
วันไปซบยังว่าไปขายของสิติ
คนละจุด จังสิบ่ได้แก้ไหม
ร่วมด้วยช่วยกัน เอาบุญ เป็นงานซอยทางวัด เอาบุญ เป็นไงเพิ่นว่างไว้ออกมาซอยทางวัด หรือว่างานการกุศล งานการกุศล มัดครา